สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุธขาผมห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับรถยนต์ราคา ถูกกับมอเตอร์ไซค์นะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เรียกร้องนะครับผมคันนี้จัดมาให้แล้วสภาพดีๆนะครับเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับคันนี้คือแบรนด์จาก Honda Honda City Type Z นะครับผมเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลาย ซี อี สาม ซี อี ยี่สิบแปด นะครับสี Black Ceramic นะครับสวยงามนะครับจัดทรงลงล้อมาให้เป็นอย่างดีสีสันเก็บให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมพร้อมเบิกไฟหน้าให้อีกหนึ่งคู่พร้อมตรวจสอบเช็คระบบต่างๆเก็บช่วงล่างให้ครบหมดแล้วเอาไปเรียกได้ว่าเติมน้ำมันขับใช้งานกันได้เลยนะครับไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติมนะครับผมสีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับผมเพราะว่าทำสีให้ใหม่ทั้งคันพร้อมขัดเคลือบให้อย่างดีนะฮะลงตัวนะครับราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับลองคิดคำนวณดูนะครับผมดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหนๆนะครับผมรถยนต์ราคาแค่ไม่กี่บาทหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมสภาพหนังก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเจ้าของเก่ารักษาเป็นอย่างดีนะครับผมนี่นะฮะภายในสวยสดสะอาดสะอ้านนะครับทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีให้ครบหมดแล้วเอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยลองคิดลองคำนวณดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้รถยนต์ในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์พัฒนาคุณภาพชีวิตคุณให้ดีขึ้นกันแดดกันฝนพาลูกพาหลานปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะครับผมยังไงนั่งอยู่ในรถก็ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผมนี่นะฮะเวลามีอุบัติเหตุก็ยัง safe กว่านะครับเพราะว่ามีเหล็กป้องกันเนื้อป้องกันกระดูกของเรานะฮะนี่นะฮะสวยงามนะครับผมซิตี้เป็นรถที่อึดถึกทนนะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรกับเครื่องไฮเปอร์หัวฉีด หนึ่งจุดห้า นะครับผม เครื่องเบนซินนะครับผมสามารถเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะสำหรับสายค้าขายตลาดนัดต่างๆนะครับก็สามารถเอาไปขนของค้าขายได้นะครับผมไม่ได้เล็กจนขนอะไรไม่ได้นะครับกว้างขวางอยู่นะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมเนี่ยนะฮะสันเสริญเดิมจากโรงงานไม่มีการแต่งโป๊ทำสีแต่อย่างใดนะครับข้างในสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับน็อตฝาท้ายก็ไม่เคยแกะนะครับผมไอตัวเคลือบสีกันสนิมตั้งแต่ป้ายแดงมาก็ยังอยู่ครบนะฮะ ยางอะไหล่มีมาให้ด้วยนะครับผม หลุมสวยนะครับไม่มีรอยจอดติดแก๊สแต่อย่างใดหรือว่าทำสีแต่อย่างใดนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับคันนี้ไมล์วิ่งมาที่หน้าปัดโชว์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะครับไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่าแต่ดูสภาพโดยรวมแล้วคิดว่าสอดคล้องครับผมถึงความเป็นจริงเป็นไปได้นะครับว่าวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะครับเพราะภายนงภายในนะครับดูจากพรมนะครับ สะอาดสะอ้านดีนะฮะนี่นะฮะสวยงามดีนะฮะ ไม่ช้ำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีไม่หยดไม่ย้อยนะครับผมมีแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับไม่ดับไม่ไอไม่ควันนะครับผมนี่นะฮะ น้ำมันเครื่องก็ยังไม่น้ำมันเครื่องก็ยังใสอยู่นะครับผม นี่นะฮะไม่มีควันเลยนะฮะสวยงาม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ
รัฐมนตรีด้วย ทั้งนี้เมื่อถามว่าการยื่นอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ในครั้งนี้จะถือเป็นการทิ้งตัวแดงส่งท้ายของสวก่อนหมดวาระหรือไม่
เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม
นายวันน ก็กล่าวนะคะว่าคงไม่สามารถพูดเช่นนั้นได้แต่เป็นการประกาศ
แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุมีฟังนะครับผม
เมื่อเข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด
นี่นะครับสามารถเล่น ยู เอสบีได้นะครับผม
ก็ไม่มีปัญหาอะไร บัวขาวก็เป็นเรื่องที่ทุกท่านจะตระหนักเองตนคงพูดไม่ได้
อ่าเดี๋ยวผมหาวิธีปิดเสียงก่อนนะครับ
แต่สิ่งที่ตนพูดได้ก็คือเข้าใจในวัตถุประสงค์ของสมาชิกที่ขอยื่นอภิปรายทั่วไป
โอเค
เพื่อต้องการชี้แจง
นะครับผมก็กว้างขวางนั่งสบายดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม
ประโยชน์ต่อประเทศ
นี่นะครับเวลาเหยียบเบรกก็ล็อกเองด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ก็ลองคิดคำนวณดูนะครับลูกพี่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการเสียเงินซื้อไปใช้งานหรือเปล่านะครับผมสีสันใหม่ทั้งคันนะครับผมไฟหน้าใหม่ภายในเบาะหนังสวยสะอาดสะอ้านช่วงลงช่วงล่างดีนะครับเอาไปก็ขับขี่ใช้งานได้เลยมีเล่มมีอะไรพร้อมสามารถโอนเปลี่ยนชื่อกรรมสิทธิ์ได้ทุกขนส่งทั่วประเทศนะครับผมราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์หกหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับได้รถดีๆไปใช้งานประหยัดน้ำมันอึดถึกทนนะครับผม กันแดดกันฝนดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับวิ่งไกลร้อยโลสองร้อยโลสบายๆนะครับไม่ต้องทนบิดตากแดดตากฝนต่อไปนะครับผมมีรถยนต์ใช้งานกันพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ลูกหลานที่ดีขึ้นนะครับพาคนเฒ่าคนแก่หาหมอสบายๆนะครับผมเนี่ยนะฮะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามหากันมานานนะครับกับ Honda City Type Z นะครับกว่าเราจะเจอสภาพดีๆ แบบนี้มานะครับก็มีมีมีไม่เยอะนะครับมันมีน้อยนะครับเพราะว่ารถมันปีเริ่มต่ำแล้วนะครับผมเราก็เห็น เอฟ ซี อยากได้แล้วก็จัดมาให้นะครับคันนี้ก็คัดสภาพมาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยังไงก็ถูกใจก็โทรได้เลยนะครับผมมีบริการส่งทั่วประเทศเหมือนเคยนะครับอยากมาทดลองขับเองก็ที่พุทธมณฑลสายสองหน้าร้านนะครับผมนี่นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับผมใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ Honda City Type Z เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สสภาพดีๆแบบนี้นะครับราคาแค่ หกหมื่น กว่าบาทถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ